สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัชรพล เอ่งฉ้วนนะครับ ผมเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทัวร์ราชภัฏจันทรเกษมนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือประตูจันทร์นะครับ มีความเชื่อว่าถ้าเราลอดไปอาจจะไม่จบแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับ ก็คือคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคณะวิทยาศาสตร์กันเลยครับ และคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ประกอบด้วยหลายคณะนะครับ เช่น ชีววิทยา เคมี มัลติมีเดีย และอีสปอร์ตนะครับ และเมื่อเดินตรงมาจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็จะมาพบกับคณะวิทยาการจัดการนะครับ ซึ่งเป็นคณะของผมเองนะครับ คณะวิทยาการจัดการนะครับ มีหลายคณะครับ อย่างเช่น การตลาดดิจิตอล บัญชีบัณฑิต และก็การจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็แพนมาด้านข้างก็คือห้องสมุดนะครับ ที่อยู่ติดกับคณะวิทยาการจัดการเลยนะครับ และที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็คือสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ ที่ให้นักศึกษาและนักกีฬาสามารถมาออกกำลังกายกันได้เลยนะครับ และที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็คือจุดแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ ก็คือหอนาฬิกานะครับ และส่วนด้านหลังที่อยู่หอนาฬิกานะครับ ก็คือคณะศึกษาศาสตร์นะครับ และตรงนี้นะครับก็คือโรงอาหารที่นักศึกษาชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือหอส้มตำนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสนามกีฬาในร่มนะครับ มีทั้งบาสเกตบอลและก็ฟุตซอลนะครับ ที่เปิดให้นักศึกษาได้เล่น ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตึกอธิการบดีนะครับ ที่มีห้องสำคัญก็คือ One Stop Service นะครับ ที่นักศึกษาสามารถมาขอเอกสารหรือมาปรึกษาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาทัวร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ